มันมีอาชีพหนึ่งที่ดูเหมือนว่าจะเป็นขั้วตรงข้ามกับช่างไม้ละมั้ง ซึ่งอาชีพนั้นก็คือคนงานก่อสร้าง construction worker ถ้าไม่แน่เหรอ คนงานก่อสร้างเนี่ยมันจะมีบวก1งานช่างไม้และบวก3อาวุธทื่อสั้น ถ้าเราเอาอาชีพนี้เนี่ยไปเทียบกับช่างไม้จะเห็นได้ว่ามันคือการที่มันสลับกันชัดเลย ช่างไม้เนี่ยมันจะมีไม้บวก3แล้วก็อาวุธทื่อสั้นบวก1แต่ถ้าเป็นคนงานก่อสร้างเนี่ยมันจะมีไม้บวก1แล้วก็อาวุธทื่อสั้นบวก3ส่วนทักษะที่สำคัญสำหรับอาชีพนี้เนี่ยงานช่างไม้บวก 75% และอาวุธทื่อสั้นบวก 125% เยอะมากเลยนะเนี่ยสำหรับอาชีพนี้เนี่ยเพื่อนๆคิดว่าจะทำหน้าที่ได้เหมือนกับช่างไม้ไหมคิดดูดีๆนะคนงานก่อสร้างเนี่ยเขาไม่ได้มีหน้าที่ก่อสร้างเลยถ้าดูจาก status ของเกมให้มาเนี่ยอาวุธทื่อสั้นบวก3ถือว่าเป็น skill บวกด้านการใช้อาวุธที่เยอะมากๆนี่มันอาชีพนักสู้ชัดๆเลยแล้วอาวุธทื่อสั้นเนี่ยเป็นอาวุธที่หาได้ง่ายมากๆด้วยแล้วเราก็ยังมีอาวุธทื่อสั้น 125% จากทักษะที่สำคัญอีกคุณคิดจริงๆหรือว่าอาชีพนี้เกิดมาเพื่อสร้างบ้านสร้างฐานจริงๆเหรอไปให้ช่างไม้ทำหนุนถึงจะมีช่างไม้บวก1เนี่ยก็ไม่ได้แย่หรอกแต่คือมันมีอาชีพที่มันดีกว่าดีก็คือไอ้ช่างไม้เนี่ยแหละมันมีบวก3เลยด้วยซ้ำก็ให้ช่างไม้ทำไปสิอาชีพนี้เนี่ยจะติด-2ซึ่งไปเลือกช่างไม้ดีกว่าไหมถ้าอยากจะสร้างอะไรจริงๆอ่ะหรือถ้าคุณชอบสู้ก็เลือกอาชีพนี้ก็ได้เพราะไออาวุธทื่อสั้นที่มันให้มันเนี่ยตั้งบวก3เนี่ยถือว่าเยอะสุดๆแล้วนะจากทุกอาชีพเนี่ยที่เป็น skill การต่อสู้เนี่ยสำหรับการใช้อาวุธเกือบลืมบอกไปเลยว่าถ้าเราเลือกอาชีพนี้เนี่ยแล้วก็เกิดที่ Riverside เราจะมีโอกาสเกิดที่จุดก่อสร้างด้วยก็น่าจะประมาณนี้มั้งเป็นอาชีพที่ดูไม่ได้ก่อสร้างใช้สู้อย่างเดียวก็ไปเพียงเท่านี้แล้วกันไป